นะคะก็ เริ่มเลยนะคะอันดับแรกนะคะเมื่อกี้นี้เรื่องเป้ขอร้องแล้วนะคะเรื่องวิ่งคงไม่ต้องเพราะว่าโตๆแล้วนะคะไม่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนบ่ายโมงจะมีเด็กมาอีกสองโรงเรียนนะคะก็จะต้องก็จะต้องเสียวเสียวกันหน่อยนะคะ
Uh, in the afternoon we have a,
นะคะ บนตู้โชว์อะไรใดๆต่างๆอย่าเอามือเท้าอย่าเอาของวางอย่าพิงนะคะ
a student. No touch, no lean.
ในส่วนตรงนี้นะคะเมื่อกี้เราอันนี้จะชี้ให้เห็นภาพกว้างโดยรวมนะคะทำให้ท่านจินตนาการได้ว่าระหว่างที่ท่านเดินอยู่ตรงนี้นะคะเราไปดูตรงไหนอะไรยังไงมาบ้างนะคะ อรอบแรกเลยเราเจอกันบริเวณ นี้นะคะ
Here you go. Mika, this is the area that we, we met for the beginning.
ที่ต้น ต้นทางของอู่ตรงนี้ นะคะและเราก็ไปส่องกำแพงนะคะซึ่งอยู่เขตตรง
Then we're looking for the uh, wall.
นี้นะ คะมาถึงแค่ตรงนี้เอง เห็นไหมคะเขตกำแพงให้เราดูเนี่ยแค่นี้เอง
See, this is the wall.
นะคะแค่นี้เองนะคะแล้วเราก็เดินมาตามทางนี้
Yeah, then we walk over there to the
นะคะดูอู่ไปเรื่อยแล้วเราก็เข้ามาฐานปล่องตรงนี้นะคะแล้วก็ดูเตาหม้อน้ำตรงนี้แล้วปัจจุบันเราอยู่ที่ตึกนี้นะคะ
boiler. Now we are here.
อ่าอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะคือเอ่อเขตพระนิเวศเดิมนะคะของเจ้าพญาจักรีตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีนั้นเนี่ยนะคะขอบเขตคือ ตั้งแต่นะคะคลองวัดระฆังนี่คือวัดระฆังนะคะคลองวัดระฆังจนถึงคลองมอนคลองมอนคือคลองที่จะ กั้นระหว่างของของฝั่งทหารเรือนี้นะคะกับวัดเครือวันนะคะ
ก็คือวัดชนวัดเลยใช่ไหมฮะ
อยู่อยู่ระหว่างวัดสองวัด
ระหว่างวัดสองวัด
อยู่ระหว่างวัดสองวัดนะคะอ่านะคะซึ่งนะคะขอบเขตที่ชัดเจนเนี่ยนะคะก็บริเวณตรงนี้นะคะที่ว่าเป็นแนวกำแพงที่มันลึกลึกเกินกว่าที่เราจะเดินไปดูได้เนี่ยนะคะก็ยังมีอยู่นะคะแล้วก็มีอันนี้เนี่ยค่ะตลอดแนวไปเนี่ยนะคะเนี่ยแหละคือเขตพระนิเวศนะคะจนกระทั่งสุดตรงนี้นะคะของจริงๆยังมีเหลืออยู่โซนนี้อยู่หน่อยนึงเช่นกันนะคะแล้วก็มีของเราตรงนี้นะคะแล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ ในอดีตเนี่ยนะคะบางบางตำราเขาอาจจะบอกว่าเป็นจวนของเจ้าพระยาจักรีเนี่ยจะเป็นหอ พระธรรมนะคะอยู่ที่วัด ระฆังนะคะแต่ถ้าว่ากัน
From that to this area is a resident of uh,
โดย โดยขอบเขตของ วังที่ชัดเจนนะคะแล้วก็โดยโดยไทม์ไลน์
Rama,
แล้วเนี่ยนะคะก็มีอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งนั่นคือว่าเอ่อจวนจวนที่ว่าอยู่ที่วัดระฆังนั้นน่ะไม่ใช่ว่าสร้างและอาศัยอยู่ในวัดระฆังแต่น่าจะเป็นไม้ของจวนที่รื้อมาถวายวัดเพราะว่า
King Rama one.
วัดบางหว้าใหญ่เนี่ยก็มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะคะแล้วก็ในสมัยกรุงธนบุรีที่มีการย้ายถิ่นฐานกันมานั้นน่ะนะคะเจ้าพญาจักรีก็ใช่ว่าจะเป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกจะต้องไปขอที่วัดสร้างบ้านนะคะแล้วประกอบกับนะคะขอบเขตของกำแพงพระนิเวศเนี่ยชัดเจนอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ ก็จึงมีข้อสันนิษฐานอีกอันหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งที่เราจะไปชมกันคืออุโบสถวัดวงสมูลวิหาร
This is the one, the next one.
วงส มูลเนี่ยนะคะถ้าเราเปรียบเทียบหรือว่าเราแยกศัพท์เราจะพบว่ามันจะมีคำว่าวงศะหรือวงศา และมูลหรือมูลละ ก็คือเป็นการรำลึกถึงต้นทางต้นตระกูลของของครอบครัวเราของของ วงศาคณาญาติเรานะคะดังนั้นเนี่ยนะคะอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งที่ที่มีนักวิชาการมามาชมนะคะแล้วเขาก็แชร์แชร์กันไว้นั่นก็คือว่าถ้าเราดูนะคะ จากวัดวงสมูลนี้นะคะอุโบสถนี้นะคะ ตรงกันไปเนี่ยนะคะจะตรงกับ ใจกลางนะคะของพระบรมมหาราชวังนะคะก็คือเป็นเป็นพระที่นั่งนะคะ จักรีนะคะที่ที่เป็นใจกลางอยู่ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยนะคะ หลายคนก็สันนิษฐานว่าพิกัดเดิมที่เป็นที่ตั้งจวนเนี่ยอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่านะคะ วิวที่ทำไมถึงเลือกให้ใจกลางพระบรมมหาราชวังอยู่ตรงนี้แล้วก็สร้างเมืองอยู่ฝั่งนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นวิวที่ สมเด็จเจ้าพระยาจักรีเนี่ยนะคะก็คือเป็นมองวิวฝั่งนู้นอยู่ทุกวันนะคะในสมัยกรุงธนบุรีนะคะและยามเช้านะคะพระอาทิตย์ขึ้นที่ฝั่งนู้นสวยงามมากนะคะหากว่านะคะหากว่าท่านว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้ววันวันเสาร์ถ้าอยากจะมาชมเรืออยากจะมาถ่ายรูปแล้วแจ้งขอเข้ามาเช้าหน่อยมาถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นจากฝั่งฝั่งโน้นก็สวยสวยงามเช่นกันนะคะก็ ดังนั้นเนี่ยนะคะอีกอีกประการหนึ่งก็คือว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งตลิ่งตลิ่งซุดฝั่งนั้นเป็นฝั่งสันดอนงอกดังนั้นพอจะสร้างเมืองใหม่ก็ไปทางฝั่งที่ปลอดภัยดีกว่านะคะแล้วก็ ตรงนี้ก็แน่ๆวันนี้เราจะเดินกันประมาณยี่สิบไร่เนี่ยแหละค่ะเนี่ยเราเดินมาแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเราเดินมาแล้วเพราะว่าสี่สิบไร่คือจากนี้มาถึงนี้ใช่ไหมคะและเดี๋ยวจุดจุดสิ้นสุดที่เราจะเดินเราไปสุดที่นี่เพราะนั้นก็กึ่งกลางกึ่งกลางพอดีนะคะจงยินดีกับตัวเองนะคะว่าเราจะกินข้าวอร่อยนะคะเพราะเราเหนื่อยนะคะ